สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราเนี่ย ทำความสะอาดรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการใส่ ใส่รองเท้าที่ว่ามันต้องผูกเชือกเนี่ยมียังไงบ้างเนาะ คราวนี้ส่วนของครูทิพย์เนี่ยครูทิพย์จะเลือกใช้โทษนะคะ ใส่กับรองเท้าถุงเท้าแบบนี้ค่ะ ที่มันเป็นห้านิ้วเนี่ย ถ้าเราสวมแบบนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าเราสวมแบบนี้ อืม นี่สวมแบบนี้ ครูทิพย์ก็จะสวมแบบนี้ ถ้าในกรณีเราไม่อยาก เขาเรียกว่า นี่โอ้ยโอเคเลยค่ะ ในส่วนของการ การใส่วิ่งนะคะ โทษนะคะ นี่ ประมาณนี้ ครูทิพย์ก็จะเลือกถุงเท้าที่ เป็นแบบห้านิ้วเนี่ยค่ะ หลังจากที่เราลองใส่แล้วโอเคนะคะ เพราะว่า นุ่มเท้าค่ะ นุ่ม อันนี้ลองลองใส่ในห้องเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิธีการที่จะ ใส่ ร้อยเชือกตรงนี้ค่ะ ทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะคะ การผูกเชือกรองเท้าค่ะ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้คุณครูทิพย์เนี่ย หลังจากที่ได้ทำการล้างรองเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วครูทิพย์ก็เลือกใช้โดยการใช้ ถุงเท้าที่เป็นแบบ แยกนิ้วเนี่ยค่ะ เพราะว่าจะได้สะดวกเนาะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่ เราผูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าในส่วนของการที่เราได้ผูกแล้ว กับอีกอันนึง ถ้าเราไม่ได้ผูกเนาะ ครูทิพย์ลองเดินดูแล้วค่ะ ความกระ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความกระชับแน่นหนาก็จะไม่เหมือนกัน นี่ สังเกตนะคะ มันก็จะไม่ค่อย แต่ว่าเรื่องของนุ่มเท้าอยู่ค่ะ นุ่มอยู่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าผูกยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ อาจจะแบบว่า ขยับเท้าโชว์ไม่ค่อยน่า น่ารักเท่าไหร่ อ้าว ดูวิธีการค่ะ โอเค ดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนของการผูกเชือกรองเท้านะคะ เขาจะให้เชือกให้เรามาเนี่ย ด้วยกันอยู่สองเส้น ก็เสร็จหนึ่งคู่เนี่ยค่ะ อันแรกเลยค่ะ เราก็เริ่มจากรูด้านนี้ ใส่ไปก่อนเลยค่ะ ดึงขึ้นมา ปึ๊บ แล้วตัวนี้นะคะ ฝั่งนี้ เราไม่ได้อยู่ด้านนี้นะคะ เราเอาเข้าข้างนอก ร้อยจากข้างนอกค่ะ ดึงเข้ามาแบบนี้ สังเกตนะคะ เขาก็จะมีลักษณะมันคล้ายๆกับ ทำเป็นตัวส้นเท้าอย่างเงี้ยค่ะ นี่ มาแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นตัวเกี่ยวนี้ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าจะอยู่ในเท้าของเราแล้วเนี่ย จะเป็นยังไง ตัวแบบนี้เนาะ โอเคนะคะ แล้วครูทิพย์ก็ลองสวมเข้าไป ฟึบ แบบนี้ เราก็เอาตัวนี้ค่ะ ตัวเกี่ยว เกี่ยวตัวนี้เลย นี่ เก ด้านข้างแบบนี้ เอาตัวนี้ค่ะขึ้นมา ปึ๊บ นี่ เราก็ดึงขึ้น โอเคนะคะ นี่ดูสังเกตด้านข้างนะคะ นี่ เราก็ต้องมาจัดตรงนี้นึงตรงที่ว่า เอ๊ะ เกี่ยวตรงด้านนี้พอดีไหม นี่พอเกี่ยวแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ มาพันตรงด้านหน้าแบบนี้ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวนี้ค่ะ เกี่ยวขึ้นมา เกาะตรงนี้ ปึ๊บ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ ทั้งสองข้างนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ เกี่ยวเช่นกัน เราก็จัดระเบียบสายหนึ่งกับสายเขานุ่มมากเลยค่ะ นี่มันก็จะเกี่ยวแบบนี้ สังเกตนะคะ มันก็จะอยู่กับเท้าเราแล้ว เราก็ มัดตรงข้างหน้าอีกค่ะ อ่า มัด อาจจะมัดด้านหลังก็ได้ อ้อมด้านหลังมา เป็นเหมือนสองชั้น แล้วก็มัดข้างหน้า ปึ๊บ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผูกโบ ประมาณนี้นะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวตอน เย็นนะคะ อีกเย็นอีกสักนี่ อันนี้ด้านหน้า ครูทิพย์ก็จะใส่ ใส่ประมาณนี้นะคะ นี่ ด้านข้างแบบนี้ นั้นก็จะ ค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่ค่ะ เราก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆรองเท้านินจานั่นเอง โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปที่ครูทิพย์คลิปต่อไปนะคะ ที่จะ พาไปวิ่ง นี่ เท้าก็จะบานๆหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ๊ะ ถ้าถามแบบบาดเท้าไหมก็ไม่นะ อืม โอเค สำหรับคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ